Remember.
Be brave enough to leave your comfort zone. It can be scary, but try to independently explore new things, because within your comfort zone, there is no room for growth, development, or learning. Although it may be challenging, this is where you may uncover your true capabilities. At times, you must pursue your dreams outside of familiar territory. Embrace the risks in life, as they can lead you to unexpected and unexplored destinations.
นี้เราก็คือทดลองมาเป็นอย่างนี้เว้ย เกษตรกรเว้ย ชุดดอกเริ่มคลายเกลียว ตรงไปอยู่ซ้ายมือไม่ใช่ <laughs> แกดูสิ ฉันหาเมล็ดพันธุ์ไม่เจอ เอาอะไรดีเนาะ
เอาจะเอาเอาขี้นกหรือยังไง
มะระไม่ขี้นก เอามะระปลูกยากปะ
ไม่ขี้นกเอานี่นะ มันก็ถ้ามันขึ้นก็แค่อ่าตั้งเขาตั้งไปเลย
นั่นแค่เลยนะ <laughs> เอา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 
ถั่วพูกินไหม
ถ้ามันขึ้นใช่ป่ะ ถั่วพูไม่เอา
ถั่วพู
เอาแค่นี้ก่อนโห นี่มา
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
แค่นี้ก็ทำไม่ไหวแล้วใช่ป่ะ นี่เธอวันนี้ฉันได้จอบเว้ย แล้วก็เสียมสองอันสั้นยาว เราอยู่กันที่ร้านเงินงามนะคะ ถึงแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบหกค่ะ สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกแปด มาอีกรอบอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มาค้างจ้า วันนี้มาค้าง วันนี้น้ำมันแห้งลงไปหน่อยนะ อืม แต่อากาศดีพอสมควร มาถึงบ่ายสอง เอ๊ะฉี่ไหม
เดินเป็นระบบสปริงเกอร์ถ้าทีเดียว
อืม
เพราะดูๆแล้วคงจะขี้เกียจ เอ่อลากสาย
อืม
ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกไม่มีปัญญา
อ๋อต้องไปสับอันนู้นก่อน
เออ อ่ะ ไปทำอันนู้นก่อน อ๋อ นี่มีไฟกลางคืนด้วย
ใช่ ไฟตั้งแต่ทางเข้านู่น
เออ จะว่าจะมาทำไฟ
จะมีเบรกเกอร์ตรงนู้นอีกตู้เห็นปะ
อ๋อ อันนั้นก็ของเราอีก
ใช่
อันนี้
ทำระบบไฟไว้หมดแล้ว
แต่อันนี้มันมา
อ้าวไฟมัน
มันมาจากเจ้าของ
มันยังไม่ได้เปิดแล้วมันติดได้ไงวะ
เจ้าของเดิมที่เขาทำไว้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้สวิตช์สวิตช์น้ำเห็นไหม
ค่ะ <laughs> แรงมาก
เออ
อันนี้คือน้ำที่ดูดขึ้นมาจาก
น้ำน้ำจากโน้นมาเพื่อมาใช้รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้
ถ้าใช้น้ำ
เราก็จะลอง ลองดูนะคะว่าสนองนี้ของเรานี่
เข้ามาตรงนี้
ด้วยงบที่น้อยที่สุด
แล้วก็ตรงนี้เป็นชานยื่นออกไป
เออ
ว่า
ใช่ เพราะว่าเราอยากให้นั่งแล้วก็ไปเห็นวิวน้ำตรงนู้น เนี่ย เราก็อยากจะแบบ เอ้ย จุดที่เราอยู่น่าจะเป็นตรงเนี้ยที่นั่ง แล้วก็มีเสียงน้ำออกไปมองตรงนี้เป็นระเบียง
เวทกินอะไร
ยื่นไปอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเออ
เวทกินหญ้าเวทกินใหญ่เลย
เวทกินหญ้าได้ยังไงอะ
ห้าหรือเก้าดอก
หืม
ห้าหรือเก้าเอาผ้าเช็ดโต๊ะมา เดี๋ยวก่อนนะคุณ เขาออกมาแล้วรู้สึก
เออทุเรียนแก เยอะก็อยู่บนนี้แหละ กว่ามันอยู่กับ
อ่ะล้างแล้ว
ลมมาเลยอ่ะสีฝนจะตกปะเนี่ย
ดีเลยดิ
เออ อืมยังไม่สามโมงเลย
อีก
ฮะ อ้าวจ้าถึงแล้วนะจ้าวังตะไคร้จ้า <laughs> โอเคโอ้โห ชิวว่ะเฮ้ย ขอดูแก้วไวน์หน่อยจ้ะ
กินโค้กไหม
อ๋อโค้กโทษทีพูดไปแล้ว <laughs> ไม่ทัน เธอดูน้ำสิ เห็นเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะลงไปดูตรงนี้เลย เห็นหินเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นหิน
หินของชาวบ้าน
เราดูมาว่าเขาหักหน่อไม้แบบนี้เว้ย เอออย่างนี้อย่างนี้เขาหัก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  เอายังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราคน นี่ อันนี้เหรอที่เขาเอาไปกินกันน่ะ มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ นี้ความสูงระดับนี้เดือนพฤศจิ ภาคหน่อยเดือนพฤศจิความสูงระดับนี้
เดือนพฤศจิความสูงระดับนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็พื้นจะเป็นแบบไฟฟ้าไม่ไม่เจอหินนะ
ไม่เป็นหินเป็นพื้นทราย
ใช่จะเป็นทรายๆนิ่มๆ เย็นมาก สี่โมงครึ่งค่ะ ตรงนี้นิ่มมากเลยอ่ะ อุ้ยนิ่มมาก นี่ เป็นทรายแล้วก็มันจะยวบลงไปอ่ะ
อืม
เออ โอ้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  โอ้มันเนินขึ้นมา อ๋อ ตรงนี้เป็นเนิน เป็นเนินขึ้นมา นี่ ดินเป็นอย่างนี้ เป็นทรายหมดเลย แล้วก็มีพวกวัชพืช อันนี้ยังยังสูงเท่านี้อยู่นะ พอเดินลึกไปฝั่งนี้น่าจะน่าจะลึกอยู่จะเดินไปฝั่งนู้นดู อุ้ย เออ เอาสิ ทุกคนนี่คือที่ดินบ้านฉันจ้า เดี๋ยวเดินขึ้นไปฝั่งนี้ให้ดู แต่ฝั่งนี้เหมือนหินมันแข็งกว่า น่ะก็เป็นเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้ เออ ประมาณนี้ นี่คือ เอ่อ เลยหัวเข่ามาประมาณนี้ ยืนตรงก็คือเลยหัวเข่าประมาณครึ่งครึ่งหนึ่ง น้ำเย็นมาก ชิลมาก นี่เดินอยู่ตรงนู้น ว่ามันระดับมันเป็นยังไงเนาะ เริ่มเป็นหินประมาณนี้ พากไปด้วยเขาไม่ได้ยินกัน
ตรงนั้นเริ่มเป็นหินแล้ว เขาจะแอบไปเล่น เอ่อ ฝายของเพื่อนบ้านจ้ะ ลึกถึงคอตรงนั้น แค่อก แค่อก
นี่นี่แนวรั้วแล้ว แนวรั้ว
ตรงแนวรั้วตรงนั้น ตะโกนขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อะไรนะ
ตะโกนขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ฉันมีบ้านริมน้ำแล้วนะ
เย
วู้
้
วู้ โอ้ถ้าฝั่งนี้แห้งสงสัยจะแห้งจริง เพราะว่า มันตื้นเลย อยู่แค่นี้เอง แล้วก็มีพวกพืชน้ำด้วย
มีพวกพืชน้ำจ้ะ
มีหินก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้ ซึ่งลื่นมาก
ตรงนี้เขามีการแบบปรับระดับเอาไว้ด้วยตรงนี้นิดนึง
อันนี้คือเสียงอะไรอะคะ เนี่ย เราก็คือได้กินตรงสี่แยกนะคะ ตรงนั้นคือทางเข้าหมู่บ้านเราแหละ เรามากินแยกตรงเมื่อกี้ที่เราขับไปขับมาขับมาขับไป ตรงเนี้ยอีกก้องหมูกระทะ กินอาหารตามสั่งค่ะ แซ่บสุด มีคนจับอะไรไม่รู้ตรงนู้นเห็นปะ นั่นน่ะ เขาทำอะไรไม่รู้
นี่อะไรอ่ะ
เหมือนเขาหาของหรืออะไรไม่รู้อะ เออ
ไม่เห็นละ
เขาทำอะไรอ่ะ เขาดำน้ำลงไปด้วยอ่ะ
ทำไมมาดำกลางคืนวะ
นั่นน่ะสิ
ถามเขาไหม
ปลาเหรอคะ อ๋อ จับมือเปล่าเลยเหรอคะ
มาหาได้นะ
อ๋อ
หรือว่าหมาเห่าอะไรตก
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ประมาณสี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่มนิดๆ อันนี้ก็เป็นไฟของทางเข้าบ้าน เขามีติดไว้ให้ แล้วอันนี้ก็เป็นหมาป่า อืม วันนี้มีเพื่อนมาหาตอนสี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีค่ะ แล้วที่ฉันบอกแล้วว่าอย่าขับเลยใช่ไหมคะ นางก็ขับเลยเข้าไปที่ Green Garden Resort จ้ะ <laughs> แกดูเพื่อนฉันจ้า นางบอกว่านางจะมาหาจอมเวทเว้ย เอ้ยไปดูสิคะใครมา เอ้ยกัดเลย กัดเลยลูก เอ้ยกัดเลย เออ
ตัวตัวน้อยมากเลย
กัดเลย หวัดดีค่ะอ้อ
สวัสดีค่ะ เนี่ยเขาอยากมาจอมหาจอมเวทเนี่ย
เวทกัดเลยกัดเลย
ได้สมใจสักที
ต้องต้องบอกว่ามาหาดิฉันด้วยสิคะ
เออเออเออมาหาแม่มันด้วย อุ้ยน่ารัก
ไหนเห่าเขาไง ไหนเห่าเขาไง
เห่าดิ
แม่บอกให้กัดเลยไง
เห่า
เวทเห่ากัดเลยกัดเลย
เห่าเห่า
คือเพื่อนมาถึงเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะ ตอนนี้คือ เอ่อ ห้าทุ่ม เอ้ย เที่ยงคืนยี่สิบเก้า นางกลับแล้วจ้ะแก เราก็คิดว่าเขาจะมาค้างด้วย ไม่ค้างนะคะ เขากลับแล้ว ตอนนี้ไม่รู้จอดรถทำไมอยู่ อ่ะ กำลังจะไป เขาชื่ออ้อกับอ้อนะคะ มาด้วยกัน ขอบคุณนะจิ้งหรีดอุตส่าห์มา อืม กาแฟมื้อเช้าจ้ะ เก้าโมง มันตื่นตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่าแดดมันขึ้น กินกาแฟนี้กาแฟจ้ะ พระอาทิตย์มันจะขึ้นตรงนู้น วันนี้ก็มีคนมาคุยเรื่องที่
ใครดูหมูต่อ แต่ว่ามันจะเป็นโค้งๆใช่ไหมเนี่ย มันก็อยู่ข้างล่างนี่แหละเนาะ เพราะเขาทำรั้วเขาไปแล้วฝั่งโน้นนะพี่ อันไหนคะอันนี้ไม่ไง
ถ่ายไว้จำไม่ได้
ไม่เราเอากล้องไว้นั่นไหน
ไม่ก็ได้
อ๋อหลักพวกนี้ห้ามขยับเยื่อน
อืม ไม่เคยรู้เลย
เนี่ยหลักที่ดีที่สุดคือเนี่ยต้นไม้ต้นนี้
อืม
ต้นไม้เก่า ต้นนี้มันเป็นต้นไม้เก่าแก่นาน
คิ้วโล้นเลย โอ้ต้นตรงโน้น พี่เอ๋ใยแมงมุม แมงมุมตัวใหญ่มากเลยดิดูดูดิดูดิ สีเหลืองเลยอะ
อะไรคะ
ที่ตรงนู้นอ่ะ เวลา convert มาลงอ่ะทำให้ที่สวยได้ทีเดียวไปเลย
อืม คุณนาต้องมาช่วยแล้ว
เล่นน้ำได้อีกฝั่งนู้น
เออคุณนาต้องมาช่วยเรา ใช่ ใช่ คุยกันง่ายกว่า
นี่ก็สนิทกันเจ้าของรีสอร์ทเนี้ย
อืม ดูสิต้นสีชมพูสวยชงโค ชงโค
ก็น่าจะเป็นตรงต้น ต้นไผ่ เข้าไป
โอ้
เพราะว่าตอนที่ทำอ่ะตรงนี้มันไม่มี ผมก็เลยมาทำตัวเนี้ย
นี่ก็ยังอยู่ในช่วงระหว่าง วัดนะคะ
อันนี้โขดหิน
อันนี้มันแล้วแต่เราจะบอกเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นแนวโขดหินที่มันเป็นโขดหินเดิม
อ๋อโขดหิน โขดหินตรงนั้น
อย่างนี้เลยใช่ไหม
นะ
นานไหมถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเสียภาษี ก็คือจะถามคนซื้อคนขายว่าโอเคไหมคือจะอ้างอิงจาก จี พี เอส เก่าไปก่อน ที่เอาถ้าเกิดอ้างอิงจาก
เป็นชื่อของเขาเป็นเจ้าของไหมคะ
ใช่
ครับ
พี่ปล่อยไว้อบตนั่นแหละจ้ะพี่ทำเรื่องของพี่อะสองคนเสร็จแล้ววันไหนเซ็นให้ เดี๋ยวให้น้องวันนี้โทรให้พี่มารับก็ได้ไม่ต้อง
อ๋อ
วันเนี้ย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าโอเค
เพราะว่าไอ้นี่อันนี้มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกพี่
อ๋อครับครับ
ไม่ต้องกลัวบอกคนซื้อมาไม่ต้องกลัวเดี๋ยว
ได้ครับ
ให้เดี๋ยวไปเซ็นให้
ได้ครับได้ครับ
ผู้ใหญ่เซ็นได้ก็ต้องรอนายกนายกอยู่ไหม เขาคงไม่เซ็นหรอกวันเนี้ย
ได้ครับได้ครับครับผม
เออเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะโทรให้คุณมารับ
ครับครับ
โอเค
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่เข้ามาเซ็นให้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เพราะว่าปกติมันต้องเรียบร้อยไงมันต้องมาแนบกัน ใบพิกัดจะไม่เสร็จ
ก็เห็นน้องบอกว่าจะ
หนูคิดว่าถ้ายึดตามเดิมหนูจะถ่ายเอาใบนี้ไงแต่ทีเนี้ยเขาไปวัดใหม่เขาจะเอาอันใหม่ผู้ใหญ่อะ
มัน มันเหมือนมันหายไปสี่อะ
อ๋อมันมันคลาดเคลื่อนได้ค่ะเป็นตารางวา
นิดหน่อยอืม
ถ้าวัดอีกทีก็ไม่เท่ากันหรอกอาจจะได้เพิ่มหรือได้น้อยก็คือ อันนี้เป็นเรื่องปกติแค่ตารางวา
ครับ
นี่ก็คือเราทำเรื่องที่อบตเสร็จแล้วนะคะกำลังขับไปกินข้าวเอ้ยกินกาแฟ
คืนนอนน้อย ตอนนี้สติไม่ค่อยมีแล้วด้วย
คือแต่งตัวสภาพโทรมมากดูไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้จะมาทำเรื่องอะไร เกือบใส่ขาสั้นแล้วอะ
นี่ใส่แล้วแล้วก็
นี่คือตรงหลังบ้านมันจะมีปะมีปั๊มหรืออะไรสักอย่าง ตรงนี้ อันนี้เป็นข้างใต้ถุนเนอะ ก็อันนี้อะไม่รู้คืออะไร <coughs> เป็นลานขึ้นไป ซึ่งก็ไม่ได้มีประตูเลยเนาะ ข้างบนก็เป็นหลังคาติดไฟ แล้วก็ห้องน้ำนี้มีสองห้องชายหญิง ห้องน้ำใช้ได้เลย โอเคอยู่ เขาเพิ่งทำมาใหม่ โดนน้ำเลย ระวัง ตรงนี้ใช่ไหม สิบเอ็ดเมตร จากเสาไฟฟ้าตรงนู้นนะ กว้าง สิบเอ็ดเมตร
สามเมตรสิบ
เท่าไหร่นะ
สามเมตรสิบ
สามเมตรสิบเป็นเออใช่ มันเป็นร่องน้ำอย่างนี้ใช่ปะที่แบบฝั่งนี้เป็นที่ดินของเรา ฝั่งนี้เป็นที่ดินของคนอื่น เอ้ย ฝั่งนี้ก็ของเรานี่หว่าใช่ปะ ของเราหมดเลยอะ อ๋อแต่ตรงนู้นอันนี้ของคนอื่นนี่ของเรา ก็คือมันมีร่องน้ำมาอย่างนี้เลย มาไหลแบบแทบจะตลอดทั้งปี แล้วก็ไหลแล้วเนี่ยก็คือถนนของบุคคล แล้วก็ไหลอย่างเงี้ย ไหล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 แล้วก็ลงไปที่ธารน้ำตรงนั้น อันเนี้ยมันวางท่อข้างใต้ หรือยังไงเนาะ <chuckles>